นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยบราวน์ครับผมได้ค้นพบระบบ เอ ไอ ครับเข้ามาที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการสื่อสารระหว่างมนุษย์แล้วก็หุ่นยนต์ครับเพื่อให้หุ่นยนต์นี่สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็สามารถปฏิบัติตามคำสั่งของมนุษย์ที่สามารถที่จะใช้ภาษาทั่วๆไปที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพพูดง่ายๆคือคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนั่นเองครับตามหลักแล้วครับโดยปกติเนี่ยการสั่งการหุ่นยนต์นะครับต้องใช้คำสั่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะ specific แล้วก็มันยังมีข้อจำกัดอยู่หลายเรื่องนะครับที่เรื่องของการสั่งการหุ่นยนต์เนี่ยมันยังไม่สามารถจะก้าวข้ามไปได้ครับผมอย่างไรก็ตามครับสิ่งนี้เป็นผลของความก้าวหน้าของนวัตกรรมเรื่องของโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือว่า Large Language Model แอล แอล เอ็ม นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนก็ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ครับผมและตอนนี้มันกำลังจะปฏิวัติอีกขั้นของการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ครับผม ทางทีมวิจัยครับตั้งเป้าหมายว่าต้องการให้จะเชื่อมแกปตรงนี้ครับระหว่างการใช้คำสั่งที่ซับซ้อนของมนุษย์นะครับร่วมกับการกระทำของหุ่นยนต์ครับเพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะเข้าใจบริบทในสถานการณ์ต่างๆซึ่งในการทดลองครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการนำทางให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ผ่านเส้นทางหรือว่าตำแหน่งที่อาจจะไม่ได้คาดคิดหรือไม่ได้โปรแกรมมาก่อนครับระบบนี้ครับใช้ชื่อว่าระบบ Lang ทู แอล ที แอล ครับผมซึ่งพัฒนาขึ้นมาใหม่ล่าสุดนี้แหละครับมันมีความสามารถที่จะถอดรหัสคำสั่งที่ซับซ้อนโดยไม่จำเป็นต้องอาศัยการฝึกฝนหรือว่าการเทรนนิ่งจำนวนมากๆอีกแล้วนะครับสามารถที่จะเรียนรู้คำสั่งที่มีความเฉพาะเจาะจงแล้วก็คำสั่งที่มีความเป็นนามธรรมครับซึ่งมนุษย์เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่สามารถใช้สิ่งนี้คุยกับหุ่นยนต์ได้ต่อตอนนี้สามารถที่จะทำได้แล้วครับและหุ่นยนต์เองก็สามารถที่จะตีความคำสั่งได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นพูดง่ายๆคือแม่นยำมากนั่นขึ้นเองครับผมด้วยการพัฒนานี้ครับซึ่งก็อาศัยกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับทำให้ตัวระบบเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้ราบรื่นนะครับแน่นอนก็ไม่จำเป็นต้องฝึกอบรมนะครับสามารถที่จะแยกชุดข้อมูลที่เกี่ยวกับตำแหน่งนะเพราะว่านี่เป็นการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่แยกเรื่องของตำแหน่งออกจากคำสั่งและคำพูดของผู้ใช้งานครับแล้วก็มาจับคู่มาแมทช์กับสถานที่ที่หุ่นยนต์รู้จักจากการเรียนรู้แล้วก็อาศัยแผนที่นั่นเองครับแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่ตัวหุ่นยนต์มันเข้าใจได้แล้วก็ประมวลคำสั่งแล้วก็เคลื่อนที่กำหนดทิศทางไปยังที่ที่เรามอบหมายมันนั่นเองครับผมทีนี้ในเรื่องของความแม่นยำครับก็มีการตรวจสอบเอาไว้โดยนักวิจัยเนี่ยได้ทำการทดลองในเมืองทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แห่งครับผมโดยอาศัย Open Street Map ครับซึ่งก็ได้รับผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจนะครับอัตราความแม่นยำเนี่ยมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่ายอดเยี่ยมกว่าระบบเดิมที่ใช้อยู่มากๆเลยนะครับเพราะว่าของเดิมที่มีอยู่เนี่ยมีความแม่นยำเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีข้อจำกัดครับในการนำทางแบบจุดต่อจุดเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับตัวระบบ Lang to แอล ที แอล ตัวนี้ยังสามารถที่จะนำมาใช้ได้หลากหลายสถานการณ์นะครับ อาทิเช่นนะการนำทางโดรน รถยนต์ที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ไปจนถึงยานพาหนะทั่วๆไปนะครับ ก็แน่นอนว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกครับให้กับการนำทางในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องอาศัยคำสั่งของมนุษย์ครับผม
สิบสอง ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี ไอ ที และ โอ ที ที่งาน Automation Summit สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part วัน Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part two Smart Management for Smart Manufacturing twenty twenty-four. Part three Landscape of Smart ไอ ที and โอ ที เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโตเมชั่น ขีด เอ็กซ์โป ดอท เอเชีย หรือ Hotline ศูนย์ แปด สอง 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 หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด